สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปนาอินทรีย์นะคะ แปลงแรกนะคะ ที่ทดลองทำนะคะ อันนี้เป็นข้าวลืมผัวนะคะ ตอนนี้เริ่มทยอยออกออกรวงแล้วนะคะ ด้านล่างก็คือเราจะเอาแหนแดงนะคะมาลงเพื่อคลุมหญ้านะคะ คลุมวัชพืชแล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ นี่นี่คือแหนแดงนะคะ โอ้ อันนี้นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเล็กของเรานะคะ น้องเนตร สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะโอ้ทำไมไหว้สวยแท้
เดี๋ยวมัดอันนี้ให้เรา
<laughs> ไม่เป็นไรโชว์ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นข้าวข้าวเหนียวลืมผัวนะคะ นี่เขาเริ่มออกรวงแล้วนะคะ
อัพวัน
อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียของนาผืนนี้ก็คือณวันที่เราปลูกเราได้ข้าวมาแค่สิบห้ากิโล ได้ข้าวปลูกมาสิบห้ากิโล แล้วทีนี้ก็เลยเอามาหว่าน
กิโล
แต่ทีนี้ที่นาที่ผืนอื่นมันใหญ่ไป แม่เขาก็เลยมาลงผืนนี้ให้ โดยใช้วิธีการไถ แล้วก็
ไถ
คลาดกลบเมล็ดนะคะ มันก็เลยทำทำให้ดินมัน มันมันเป็นดินดินทราย ทำให้มันโตไม่เท่ากัน ฝั่งนี้ผืนนามันจะสูงต่ำระดับไม่เท่ากัน เพราะว่ามันไม่ไม่ได้มีการปรับพื้นตั้งแต่ช่วงแรก ทีนี้พอระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาช่วงนี้นี่เข้าเดือนเข้าเดือนที่สองไอ้เข้าเข้าหกสิบวันนะหกสิบวันหน่อยๆถ้าจำไม่ผิดนะคะ แม
วันเล่น่
เขาก็เลยมาถอนออก เพราะว่าตรงนี้คือมันมันขาดน้ำแล้วทีนี้มันก็แห้ง แล้วมันก็ไม่ออกรวง ก็เหลือไว้แต่ฝั่งนี้ที่ว่าน้ำถึง เนี่ยพอมีน้ำมันจะออกรวง แต่ทีนี้ปัญหาก็คือ น้ำมันไม่สม่ำเสมอ พอเราหว่านแหนแดงปุ๊บแหนแดงเราไม่สามารถกระจายไปยังพื้น
เป็นดิ
ด้านล่างได้พื้นพื้นดินด้านล่างได้ มันก็เลยทำให้ตรงนี้มันมีหญ้าไอ้นี้ซึ่งเขาเรียกว่า
ได้
หญ้าอะไรวะ เหมือนหญ้าหนวดแมว
ไม่รู้
หรือหญ้าพุ่มพวงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> นะคะ
ไปเข้าไป
เกิดขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ที่จริงนาผืนเนี้ย ถ้าเกิดว่าทำดีๆนะ ถ้าเกิดไม่ใช่นาหวาน เป็นนาที่เราดำเอาผลผลิตเราจะได้เยอะกว่านี้ แต่ทีนี้ว่าเนื่องจากปีนี้เป็นการทำปีทดลองทำปีแรก มันก็เลยแบบเรายังขาดความรู้แล้วก็ขาดประสบการณ์ในการทำ มันก็เลยทำให้
เละ
มันเป็น <laughs> สภาพประมาณนี้ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้เก็บ
เฮ้ย
เมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับปลูกฤดูกาลหน้านะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือ ถือว่าเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ นะคะ นี่นะคะเป็นนาอินทรีย์นะคะ
โอ๊ย
ที่ไม่ใช้สารเคมีนะคะ
ใช้แค่ลุงหัว
เม็ดก็จะประมาณนี้เลย
อืม
ตอนนี้นะคะกำลังฉีด พ่น น้ำหมักเจ้าปลวกนะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็น เจ้าปลวก แล้วก็นมสด เอ็มร้อย
ร้อย
ชูรส แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่ง เออ แค่นั้น <laughs> ผสมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ผสมด้วยน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
นี่มันเป็นเม็ดอย่างนี้
กำลังฉีดพ่นนะคะ
ที่มันเป็นเม็ดอย่างนี้ค่ะ
อันนี้เพื่อฉีดบำรุง
มีเม็ดอย่างนี้
ไหนลองกัดดูดิ มันเอ้า <laughs> มันแบบอย่าอย่าเด็ดมาเยอะ
ประมาณนี้ก็พอ
มันเม็ดสียังไง โอ้ย
มันยังไม่สุกมาก
เอาโอ้ย มันจะสุกได้ไง มันยังไม่นึ่ง <laughs> นี่นะคะ
มันยังไม่มีเมล็ดข้างใน
ก็คืออันนี้ก็จะเก็บไว้เป็น เมล็ดพันธุ์นะคะ สำหรับปลูกฤดูกาลถัดไปนะคะ ถ้าเหลือคุณเอาไปฉีดให้แม่เลยนะ ไม่ต้องไปไอ้นี่เยอะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะแห้ง อันนี้ก็คือพื้นเขาจะไม่ปรับพื้นนาไม่เสมอกัน
สมัครสมัคร
แล้วนาผืนนี้ก็จะเก็บน้ำไม่อยู่ มันก็เลยทำให้มัน สวยไม่เท่ากัน <laughs> ฝั่งนี้ก็คือจะแห้งเลยไม่ออกรวง แต่ฝั่งนี้ก็คือจะทยอยออกรวงแล้ว นี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะไป
อันนี้เราใส่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่แต่ปุ๋ยปุ๋ย
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักตั้งแต่ช่วงแรกตอนที่ลง เพราะว่าผืนนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ทำนามาหลายปีแล้วฝั่งนี้ มันจะเป็น ตัวที่ว่ามันเก็บน้ำไม่อยู่แล้วมันเป็นที่ลุ่ม น้ำไม่น้ำไม่ถึง
เราเข้าไปไหมอะ
ไม่เข้า นี่นะคะ จากการที่เราหว่านแหนแดงนะคะ พอน้ำไม่ถึงปุ๊บ ก็เลยทำให้แหนแดงของเรามัน มันไหลมาไม่ไม่ไม่ถึงตรงนี้นะคะ
นี่มันมีแค่เม็ดสองเม็ดเอง
เออ
มันไม่มีเลย
ข้าวมันก็เลย
เราเอาไปเลย
ออกรวงไม่พร้อมกัน นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับนาอินทรีย์แปลงแรกของเรานะคะ ข้าวลืมผัวนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู อันที่
แหนแดงนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเก็บแหนแดงไปใส่นาข้าวนู่นกันนะ
อันนี้ก็เรียกว่าแหนแดงไมโครฟิลล่านะคะ
ข้าวข้าวข้าวเป็นข้าวลืมผัว
พอดี โอ้นี่มาถ่ายใกล้ๆเนี่ยสวยมากเลย อันนี้นะคะแหนแดงนะคะ จะเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ
นี่เราให้ดูเลย
ใส่เพื่อคลุมวัชพืชในนาข้าว
พูดเธอพูดไปสองรอบแล้วนะ
อันนี้ที่เขาแดงเพราะว่าเขาโดนแดดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้จะหอบไปใส่นา
นายะนาไม่ <laughs> ไม่ยาย
นายาย
นาไม่ยาย
ถือดีๆสิคะ อย่ามาถ่ายเท้า
นี่มันเป็นอย่างนี้
อืม
นี่
คุณสมบัติของแหนแดงนะคะ
เห็นไหมคะ
ก็คือใช้เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะแล้วก็ช่วย
มันเป็นอย่างนี้
ตรึงไนโตรเจนในนาข้าว
เดี๋ยวเราพาไปดูสีเขียว นะ สีสีม่วง
ที่จริงมันก็คืออันเดียวกันแหละเพียงแต่มัน
ใช่ เพียงแต่มันมัน
มันอยู่ในร่มกับมันตากแดด
บาง บางอันมันมันก็ไม่ได้ตากแดดบางอันมันก็อยู่ในร่ม <coughs>
อันนึงมันอยู่ในร่ม
เป็นอย่างนี้
อันนึงมันตากแดด อันนี้ที่จริง มันจะไม่เป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำ แต่ทีนี้ว่ามัน มันไม่มีน้ำ มันก็เลยค้างโคก <laughs> ใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีน้ำ มันก็เลยค้างโคก สำหรับฤดูกาลหน้านะคะ
นั่นนะ
ใครจะหว่านพวกแหนแดงนะคะ เป็น ไว้เป็นปุ๋ยพืชสด แล้วก็คุมวัชพืชในนาข้าว ช่วยตรึงไนโตรเจนในนาข้าวแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาซื้อ
อันนี้คือคนถ่าย <laughs> คนถ่ายคนถ่ายหาตัวเองได้
ได้นะคะ เออ ถ่ายดีๆค่ะ อย่าถ่ายตูดนะ
มันเห็นอยู่แล้วแหละ
เออ นี่หันมา เห็นไหม เดี๋ยวนี้เราจะไปปล่อยนาอีก
ไป
ผืนหนึ่ง
พื้น นี่มีเห็ดด้วยเหรอ
ไม่เห็น
ไม่ใช่เห็ด
ไม่ใช่เห็ด
เห็นเป็นเห็ด โอ๊ย ไม่น่าใส่รองเท้าลงมาเลย
โอ้เยอะเลย โอ้นี้แผ่ออกหลายคือกันนี่ว่าเนาะ อันนี้เรามาหว่านไว้ตั้งแต่
ปี
ตั้งแต่ตอนที่ข้าวมัน
มันไม่มี
เริ่มขึ้นยอด
เอามาโปรยไว้
เออ เอามา มาโปรยไว้
เอามาหว่านเอามาโปรยเอามากระ
น่าจะใส่ประมาณสองสามโลนะ
ขยาย
แต่เขาขยายออกมา ถ้าตัวไหนที่เขาอยู่ตรง ตากแดดเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ
สีแดงแดงแบบแดงแป๊ะ
อันนี้คือไม่ได้เลือกนะ เอาไปหมดเลย
เราไม่เลือกนะคะอันไหนสวยอันไหนไม่สวยก็เอาไปหมด
มา
เรา เป็นหน้าต่อไปกันเลย เอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปนาพื้นต่อไป ถ่ายดีๆ อย่าถ่ายลงพื้นสิ ไม่ได้ตัดต่อ โอ้
ถ้าตัดต่อได้ก็ตัดไปแล้วแหละ
อืม
การ
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ เวลาถือกล้องถือให้มันมองเห็น
ครุน
แถวนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า พื้น ถือไปอย่างนี้ เออ นาทามนะคะ
ถามเรียกถามเฉยๆก็ได้
เออ นาทาม นี่เรามาถึงกันแล้ว อันนี้ได้
เร็ว
ทุกหลาย
กดถ่ายวิดีโอหรือเปล่า <laughs> ถ่ายตั้งนานไม่ใช่ไม่กดนะ อันนี้คือนายายยุ่น
กดเนี่ย
โอ้ น้ำเต็มเลยระวังตกนะคะ
มันแก่แล้ว
ตกลงไปเลย
เอาถ่ายที่ข้าว
ให้ดู
นี่ข้าวออกรวงแล้ว
นี่เราให้ดูแบบใกล้ๆใกล้ชัดมาก
เธอได้กดเพย์หรือเปล่า เพย์อยู่นะ
นี่
นี่ ปีนี้นะคะใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
ถ่ายก็ถ่ายช้าๆสิจ้ามือช้าๆนิ่งๆ
เออช้าๆ มือนิ่งๆ
ไม่ใช่ถ่ายเร็วๆ
อันนี้มือใหม่นะคะ
นี่ไป
อันนี้เป็น นาของแม่ยุ่น
อย่าอย่า
อ่า
อย่ายุ่นก็ได้
ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ใส่ไปสองกระสอบ เพราะว่าปีนี้ปุ๋ยแพงมาก ที่เหลือก็จะฉีดเป็น น้ำหมัก
มัน
ใช้ทั้งจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์จาวปลวก
น้ำ ดู
จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว
น้ำซอ ได้ได้มัน
เอ็มร้อย ชูรสนมสด
นมจืดซอ
ฮอร์โมนนมสด น้ำส้มควันไม้ ฉีดอยู่ตลอดนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้
รวงข้าว
เขาจะไม่มีนก
รวงข้าวใหญ่มากเลย
เนี่ยรวงข้าวใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว แต่ปีหน้านี่
มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราฉีดน้ำส้มฟันไม้บ่อยมันเลยนกเลยมันมัน
อ่า ไม่มีปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชเลย นกก็ไม่มี
ถ้ามันมี
ถือดีๆค่ะ ถือสองมือ เออ นี่นะคะ สวยเลย
มันมันเป็นมันทางนู้นมันเป็นสีแบบสีเหลืองอะ
อ่า อันนี้เป็นกึ่งอินทรีย์ เพราะว่า คนแก่สมัยก่อนเนาะ เขาคิดว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยมันจะไม่ได้ผลผลิต อะ ถ้าอยากใส่ก็ให้แกใส่ไป แต่ว่าแกก็ปีนี้ปุ๋ยมันราคาแพง
ถ้าแก
ก็ได้ ได้ซื้อใส่แค่สองกระสอบ ที่เหลือก็จะเป็นพวกน้ำหมัก แล้วก็ฉีดฮอร์โมน
น้ำหมักน้ำหมัก
ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด
ค่ะ
สูตรไหนว่าดีจัดหมด
แต่ว่ารวงใหญ่ข้าวเม็ดใหญ่รวงใหญ่
ข้าวมัน
รวงใหญ่แกก็ไม่ว่า เราฉีดให้แกนะ แกก็ว่าพันธุ์ข้าวแกดี <laughs> เนี่ยฝนตกมาใส่เมื่อกี้นะ สามสี่วัน น้ำ ถ้ามีน้ำขังตลอดอย่างเงี้ย ข้าวจะสวย
ต้องค่อยๆเดิน
แต่นาผืนนี้คิดว่าในอนาคตจะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยจริงหรอ
เออ นั่นไง ยายยุ่นอยู่นั่นใช่ไหม ว่ามันค้นแล้วอยู่หัน
ไหน ใช่ ใช่ปะ
นั่นน่ะ ถ่ายดีๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะเอาลง YouTube
YouTube Story
ว่าทำไมข้าวบางรวงมันถึงฝ่อวะหมีนะมันแห้งไปเลยนะ
ใช่
เนี่ยพอข้าวสวยหญ้ามันก็จะไม่ค่อยมี
แต่บางทีหญ้ามันก็ขึ้นเยอะมาก
อืม
มันก็มีอยู่แต่มีไม่เยอะ
เอาลงตรงไหน แนวคนไม่เห็นมีคนเลย
อืม
อืม
อันนี้กดออกไปก่อน เดี๋ยวอันนี้เราจะถ่ายใหม่อีกรอบ
อันนี้ อันนี้ วางต้นไม้เม็ดแรก
นี่เราก็กลับมาอีกครั้งแล้วเว้ยตก
อ่าเริ่มถ่ายได้หรือยัง
เอาวานเอาวานลงแล้วก็
ได้หาได้แล้ว
อ่า
ตบตบแล้วก็เอา
อันนี้นะคะก็จะเป็นนาอินทรีย์
เอาหญ้าขึ้น
ไหนแม่ยุ่นอยู่ไหน
อีกอันหนึ่งนู่น คนทำอยู่โน่น อันนี้เป็นข้าวเหนียวลืมผัว
ใช่ลุงผัวทุกอัน
ซึ่ง ถอนจากตรงโน้นมาดำตรงนี้
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่มาหว่านเราต้องเริ่มหว่านตั้งแต่ตอนมันเท่านี้เลยนะ นี่
แล้วมันก็จะกระจายออกเอง
แล้วเขาก็จะไหลไปของเขาเอง
เรื่อยๆนู่นนะนามันใหญ่มาก ทำตอนไหนก็ไม่เสร็จหรอก
นี่แหละถ่ายไว้เลย อันนี้ใช้คุมวัชพืชนะคะ
เดี๋ยวเราจะจะ ลงไป
เมื่อกี้เราไม่ได้เลือกหญ้าออก
ไม่เป็นไรไม่เลือกยาออกก็ไม่เป็นไร
อืมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็คุมของมันเอง
นะ ยิ้มไม่เยอะ
ให้มันไหลไป
เดินเดินตามไปเลย
เนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่มันจะเรียงไปเลย
อืมเขาก็จะไหลไปของเขาเอง
ถ้ามัน นู่นไปกลางนู่นเลยมันจะได้ไหลมาฝั่งนี้
มันก็ไหลไปของมันเอง ถ่ายให้ดูชัดๆข้างล่าง
นู่นดูคนคนบางคนก็อยู่นู่นนะ
เอ้า เนี่ยต้องถ่ายข้างล่างนี้
เอ้า ทำไมมันหมดเร็วจังเลย
เนี่ยถ่ายข้างล่าง
นี่ก็คืออันนี้มันก็ลงมาแล้วอืม
นี่
ไปขึ้น
โอเคข้าวก็จะเป็นประมาณนี้
<laughs>
ชิบ